EP ห้า นะครับสำหรับการปลูกหอมบั่วเลยนะครับผมหลังจากที่เรา แบ่งต้นแบ่งกอเรียบร้อย แล้วก็เราเอาห่มฟางรดน้ำเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทำการมาปลูกนะครับ ตัวนี้คือผมปลูกในเข่งตะกร้านะครับ ขนาดสิบห้า นิ้วนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็จะเอาต้นมาลงปลูกแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับห่มฟางนั่นเองนะครับผม จะได้ควบคุมความชื้น จะรักษาความชื้นนะครับผมถ้าเราไม่ห่มนะครับ ความร้อนช่วงนี้มันร้อนมากนะครับ จะทำให้ดินแห้งเร็วต้นเราก็จะเหี่ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับ การปลูกผมแนะนำให้ปลูกตอนเย็นนะครับ ผมปลูกตอนเย็นนะครับ ตอนเช้ามาต้นเราก็จะสดชื่นนะครับ ผม แนะนำให้ปลูกตอนเย็นนะครับ แล้วก็ หอมเป็นต้นที่ทนมากนะครับผม ถ้าเราปลูกตอนเย็นตอนเช้ามาเราไม่ต้องพรางแสงไม่ต้องอะไรเลยปล่อยไว้กลางแดดเลยครับผมเขาจะตั้งตัวได้ครับเป็นหอมเป็นต้นที่แบบทนมากปลูกได้ทุกสภาพอากาศนะครับ ไม่ต้องพรางแสงนะครับ เหมือนพืชผักตัวอื่นนะครับผมฉะนั้นหอมเป็นพืชที่ปลูกได้ตลอดทั้งปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจอฝนหนาวได้หมดครับ ขอให้น้ำระบายดีนั่นเองครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่แบบนี้แล้วก็ปลูกไปเลยครับผมตะกร้าสิบห้านิ้วนะครับ แนะนำให้ลงแค่ สี่ถึงห้า ต้นก็พอนะครับ สี่ถึงห้า ต้นก็พอ ถ้าเยอะเกินเดี๋ยวแน่น ถ้าดินเราไม่ปุ๋ยดินที่เราหมักไม่สมบูรณ์ดี ต้นเราก็จะไม่โตสวยงามนั่นเองนะครับ เนี่ยผมก็จะปลูกไปเรื่อยๆแบบนี้ครับผม <coughs> เนี่ย เสร็จแล้วก็จะรดน้ำนะผมรดน้ำก็อันเป็นว่าเสร็จพิธีนั่นเองนะครับสำหรับการปลูกนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะเดี๋ยวผมจะลงให้ดูหลายๆขั้นตอนไปเรื่อยๆครับผมสำหรับใครมีข้อสงสัยอะไรถามมาได้ครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ รดน้ำก็ถ้าเป็นหน้าร้อนอาจจะเป็นเช้าเย็นก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะรดแค่วันละครั้งก็พอนะครับ ก็สามารถอยู่ได้ขอบคุณครับผม